กองบัญชาการกองทัพไทยจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองบัญชาการกองทัพไทย วันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย และสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เข้าร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน ณ กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย พิธีตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ พร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกิจกรรมบริจาคโลหิต ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ กองบัญชาการกองทัพไทยขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลความมั่นคงของประเทศชาติ และบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน และจะน้อมนำพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสที่พระราชทานไว้ในโอกาสต่างๆ มาเป็นข้อคิดและเครื่องเตือนใจในการยึดถือปฏิบัติและเผยแพร่ไปสู่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า